ผู้ชมฮะแล้วเหตุการณ์นี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นวันนี้เหมือนกันช่วง สิบเอ็ดโมงฮะเจ้าหน้าที่บอกว่าไปเจอผู้หญิงหนึ่งคนเขาถูกปาดคอ
อืม
แล้วเจ็บอยู่ภายในบ้านปางตายแต่ปรากฏว่าคนก่อเหตุดันไม่ใช่คนในชุมชนไม่เคยทะเลาะกันมาก่อนเป็นคนแปลกหน้า
ค่ะ ค่ะ
ไปไปมามาสุดท้ายเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงที่ขออภัยเป็นคนคนก่อเหตุเป็นคนที่ผู้หญิงเพิ่งไปรู้จักผ่านโลกออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นัดผ่าน Facebook มาเจอกันพอเจอกันหน้าไม่ตรงปกฮะบอกให้เธอกลับไปกลับไปกลับไปสุดท้าย
ค่ะ อืม
ไม่กลับแต่เอามีดปาดคอเธอบอกว่าก็เลยสู้กันพอสู้เสร็จเจ็บทั้งคู่ฮะแต่ที่พลิกไปมากกว่านั้นเปิดภาพคนเจ็บมาหน่อยโอ้ยนี่ฮะ
ค่ะ อืม
อันนี้คือคนเจ็บใช่ไหม
เลือดเต็มเลยอ่ะ
คนเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชมฮะคุณพัชรีก้านต่อดอกอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นฝ่ายหญิง
ค่ะ ค่ะ
แล้วคนที่ก่อเหตุชื่อว่าสราวุธอายุสามสิบสองปีเป็นชาวลำปาง
ค่ะ อืม
จุดเกิดเหตุอยู่ที่พะเยานะคุณผู้ชมในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุสภาพที่เกิดเหตุเลือดอาบห้องเลยฮะคุณผู้ชมนี่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นมุมห้องใช่ไหมมันมีการต่อสู้กันอะในห้องโถงห้องครัวแล้วก็เจอมีดอิโต้เปื้อนเลือดตกอยู่
ค่ะ
ยาวหนึ่งศอกอะฮะคุณผู้ชมมีดอะนี่บ้านหลังนี้คือบ้านของคุณพัชรีนะ
ค่ะ
คุณผู้ชมว่ามันตกใจไปมากกว่านั้นคืออะไรรู้ไหม ผู้ชายแปลกหน้าบุกเข้าบ้านผู้หญิง
ค่ะ
และเอามีดปาดเขา
อืม
ปาดเขาเสร็จปุ๊บผู้หญิงบอกว่าคุยกับผู้ชายผ่านโลกออนไลน์คือมันก็ไม่แปลกหรอกถ้าโอ้นี่ขยุม อะไรนะผมใช่ไหมกระจุกผมที่มีการต่อสู้กันนะ
เป็นกระจุกเลย ค่ะ
ปรากฏว่าคุณพัชรี มีสามีแล้วฮะ
ค่ะ
แล้วสามีอยู่ไหน
สามีออกไปทำงานค่ะ
สามีอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
อยู่บ้านหลังนี้แหละแต่ว่าตอนที่คนก่อเหตุมาที่บ้านเนี่ยมาหาคุณพัชรีอ่ะสามีไม่อยู่
โอ้
ออกจากบ้านไปทำงานค่ะ
โอ้คุณผู้ชมเรื่องมันหลายตลบผู้หญิงหนึ่งคนคุยกับผู้ชายผ่านออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
เหมือนน้องพรไหม
คล้ายกัน
แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องรอเธอว่าเธอจะว่ายังไงเห็นบอกว่าเธอเจ็บล่าสุดเห็นบอกเราไปเจอเธอมาด้วยคุณพัชรีเองคุณผู้ชมฮะให้ข้อมูลกับเราบอกว่าเธอยอมรับแบบเปิดอก เธอดันไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนี้นี่ฮะ ต้องให้ความเป็นธรรมเธอนะคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเบื้องต้นคุณพัชรีอ่ะบอกกับเราว่าไงรู้ไหมบอกว่าเธอไปคุยกับผู้ชายคนหนึ่งผ่าน Facebook แล้วเขาทักมาหน้าตาดีมากฮะ
ค่ะ อืม
เปิดหน้าผู้ชายหน่อยได้ไหมที่เขาอยู่ในรูปโปรไฟล์อ่ะตอนไปเจอในรูปโปรไฟล์บอกโอ้ผู้ชายคนนี้หล่อมากตรงสเปค
ค่ะ ค่ะ
เธอบอกเธอหักห้ามใจไม่ได้ตกลงทันทีคือผู้ชายคนนี้ทักมาว่าเป็นแฟนกันไหมน้อง
ค่ะ
เธอตอบทันทีบอกว่าได้เลยเป็นแฟนกันก็เลยคุยกันผ่านโลกออนไลน์มาโดยตลอดนี่ฮะแล้วผู้ชายเหมือนเป็นอยู่ในเครื่องแบบใส่ชุดทหารด้วย
อืม ค่ะ
บอกตรงสเปคมากผู้ชายคนนี้หล่อตรงสเปคโอ้ พี่สราวุธใช่ไหม บอกตรงสเปคแต่ปรากฏว่าพอมาถึงบ้านดันไม่ตรงปกฮะ
ค่ะ
พอไม่ตรงปกปุ๊บก็เลยบอกพี่กลับบ้านพี่ไปเลยนะ
อืม
พอบอกให้เขากลับบ้านเขาไม่ยอมกลับฮะเขาบันดาลโทสะเอามีดมาฟันหัวหนูหนูก็เลยสู้หยิบฟันกันไปฟันกันมา
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้คุณผู้ชม ตัวของเธอก็โดนฟันห้าแผล
อืม
ที่แขนอีกสามแผลจนกระทั่งเธอเจ็บหนักและสลบไปแล้วมีคนมาช่วยบอกเหตุการณ์ครั้งนี้เข็ดหลาบแล้ว
ค่ะ
บอกจะรักผัวคนนี้คนเดียวจะไม่ยอมนอกใจไปหาคนอื่นอีกแล้ว
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะต้องว่ากันต่อว่าอ๋อนี่ใช่ไหมในรูปโปรไฟล์
ในรูปโปรไฟล์
มีหน้าจริงเขาไหมตอนที่ไปเจอ หน้าจริงดันเจ็บอยู่โรงพยาบาลไงแต่โปรไฟล์บอกหล่อสะกิดใจเหลือเกินพอเขามาหามันไม่ตรงปกเอามีดฟันหัวกันเลยฮะฟังเสียงหน่อยพัชรีฮะ
ค่ะ เออ ค่ะ
อืมคุณเขามาหาเราได้ยังไง
เขามาเขามาหาเรา เราส่งที่อยู่ไปเขามาหาเรา
อ๋อพี่ส่งที่อยู่ไปให้เขาเลยปักหมุดไปให้เขา
ค่ะ
เขามาจริงๆมาจากไหนอะฮะ
ค่ะ มาจากบ้านโป่งค่ะ
มาจากลำปาง
ค่ะ มาเจอกันแล้วทะเลาะกันหนูไล่เขากลับบ้านเขาไม่กลับอย่างนี้ค่ะ
อืม
เราไม่ถูกใจเขาค่ะ
ไม่อ๋อเจอหน้าแล้วไม่ถูกใจ
ค่ะ
ตรงปกไหมไม่เหมือนตัวจริงไม่เหมือนกับใน Facebook
ไม่เหมือนตอนวิ่งเขาโกหกค่ะ
อ๋อตัวจริงไม่เหมือนกับใน Facebook ภาพมันหลอก
ค่ะ ค่ะมันหลอกค่ะ
ภาพมันหลอกเราเลยช็อกเลยไล่เขากลับ
ค่ะ ค่ะ
ได้เนี่ย
เขาโมโหค่ะ เขาโมโหเสร็จแล้วเขาก็เตะตีค่ะ
เตะเราตีเราเลย
ค่ะ
เราก็ไม่ยอมเหรอฮะตอนนั้น
ไม่ยอมค่ะ เราไปเอามีดมาค่ะ มีดด้ามใหญ่
อ่าฟันเขาเลย
ๆ ค่ะ
เราเป็นคนฟันก่อน
เขาเขาเขาเป็นคนเตะกล้ามเราอย่างนี้ค่ะ
อ่ะ เขาเป็นคนเตะเราก็ไม่ยอมนั่นแหละ
ยายก็ไม่ยอม
แล้วเราก็เอามีดมา
ค่ะ
ตอนแรกขู่หรือว่าฟันเลย
ไม่ได้ขู่อะไรค่ะ
ฟันเลย
ฟันเลยค่ะ ฟันตรงแขนตรงมือเขาค่ะ
ฟันตรงแขนตรงมือเขา
เขาก็ไม่ยอมกันค่ะ เขาเม็กเลยค่ะ
เขา
เขาแย่งมีดเราค่ะ
เขาแย่งมีดเราแล้วก็ฟันเรา
ค่ะ
อืมฟันตรงไหนก่อนครับเนี่ย
หัวนี่ค่ะ
ฟันหัวเลย
หัวนี่ค่ะ
โอ้โห ฟันหัวกี่แผลครับเนี่ย
เย็บห้าเข็มค่ะ
เย็บห้าเข็ม
ค่ะ
อ่าแล้วที่แขนขวาแล้วครับโดนด้วย
โดนด้วยค่ะ
เราเอามือบังไว้
เขามือบังไว้ค่ะ
โอ้
แล้วเขาเจ็บที่หัวค่ะ
แค่อย่างเดียว
ค่ะ
ที่เดียว
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมพัชรีเลยบอกว่าหุ้ยเข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้วแบบนี้เพราะมาแล้วไม่ตรงปก
ค่ะ
หนูไล่เขาไม่กลับอีก
อืม
ก็คุยกับเขามาตั้งนานอ่ะแล้วไปตกลงเป็นแฟนเขาด้วยผู้ชายนั่งรถทัวร์มาจากลำปางอ่ะมาถึงพะเยาอ่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เรื่องอะไรจะกลับอ่ะยังไม่ทันได้เลยเลยอ่ะถูกไหม
ค่ะ ก็เลยลงมือกันแบบนี้เลย
เจ็บเลยฝั่งขวานี่สะกิดใจคุณผู้ชมฮะเอาอันนี้ขึ้นเต็มๆหน่อย ภาพเปรียบเทียบที่บอกว่าไม่ตรงปกไม่ตรงยังไงอ่ะคุณเอ
คล้ายๆอยู่นะ
ตรงไหมแบบเนี้ย
เออก็มีความละม้ายคล้ายคลึง แต่ถามว่าตรง
สะกิดใจไหมสะกิดใจเห็นแล้วใจเต้นไหม
แต่ตัวจริงอาจจะไม่สะกิดใจเท่ากับรูปโปรไฟล์ที่อยู่ใน Facebook เพราะว่าโอ้ Facebook เขาก็ใส่องค์ใส่แอปไง มันก็ขาวใสไง
อ๋อขาวใสอมชมพูแต่พอเป็นภาพบัตรประชาชนเออภาพบัตรประชาชนเนี่ยมันก็เข้าใจนะ
ค่ะ ค่ะ
คนอาจจะตายในภาพบัตรประชาชนก็ได้
อืม
อันนี้เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วย
ค่ะ
เราดันไปมีแต่ภาพแบบประชาชนไง
อืม
อ่ะงั้นลองขึ้นภาพตอนที่เขาเจ็บเลือดอาบหน้ามาหน่อยฮะฝั่งซ้ายมือขวามือเอาเป็นภาพสะกิดใจที่พี่ใส่ชุดทหารมาหน่อย ว่าเขาสะกิดใจขนาดไหนคุณผู้ชมฮะ วันนี้พี่แกมาไม่ได้มาในเครื่องแบบไงตอนที่มาเนี่ยมันจะเป็นภาพก็คือตอนที่เขาบาดเจ็บแล้วนี่ไปโรงพยาบาล
ค่ะ อ่า ค่ะ
ซ้ายคือวันที่มาหาน้องแล้วเจ็บนะ
โอ้ ค่ะ
ขวาคือวันที่ทักโปรไฟล์แล้วขอเป็นแฟน
ค่ะ
นี่ ไม่มาในเครื่องแบบไง
เออก็อาจ
เลยไม่สะกิดใจ
ไม่หล่อเท่าไหร่
ก็เลยไล่กลับแล้วมาจากลำปางมาไกลไม่ยอมฮะไม่กลับก็เจ็บตัว
ค่ะ อืม ค่ะ
คุณผู้ชมคนที่น่าสงสารกับเรื่องนี้ที่สุด คุณทวนฮะเป็นสามีของพี่พัชรี
ค่ะ อืม
วันนี้เราไปเจอตัวมาด้วยเห็นบอกว่าพี่แกดีมากอ่ะพี่เองบอกว่าคิดดีด้วยนะเราไปถามบอกว่าพี่รู้ไหม
ค่ะ
ว่าเมียพี่แอบคุยกับคนอื่นเขาบอกว่าไม่รู้เลยเพิ่งมารู้ตอนแรกอะเข้าใจว่าเมียถูกคนเข้ามาทำร้ายร่างกายไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับว่าไปคุยกับชายอื่นแต่ว่าตัวของภรรยาตัวเองเนี่ยเขาเป็นป่วยซึมเศร้า
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
พี่แกคิดดีด้วยนะแกบอกว่าอาจจะลักษณะคือเหงาหรือเปล่าแก้เครียดคลายซึมเศร้าก็เลยต้องมีการไปคุยกับชายอื่นแบบอยู่ไม่ได้ตอนที่ผมต้องออกไปทำงานหาเลี้ยงเมีย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อ้อ
หลังจากนี้จะเอายังไงต่อจะคบกันต่อไหม
คือ หลังจากนี้คือเบื้องต้นรอให้เมียรักษาตัวให้หายดีก่อนแล้วค่อยมาว่าเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างเรากันอีกทีหนึ่งก็คือมาตกลงกันอีกทีหนึ่งแหละว่าเราจะคบหรือว่าเราจะเลิกกันแต่เอาจริงๆแล้วในใจของผมเนี่ยรักเมียคนนี้มากแต่อีกใจหนึ่งก็รับไม่ได้เหมือนกันที่เขาไปคุยกับผู้ชายคนอื่นน่ะ
ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็อยากคบต่อ
ใจหนึ่งก็เจ็บอ่ะ
ต่อ
เสียใจครับ
เสียใจเนาะ
เสียใจครับ
เคยรู้ไหมว่าแฟนเราไปคุยกับผู้ชายแบบนี้
ก็เคยเหมือนกันครับ
เคยแล้วแล้วเราบอกเขาไหม
เคย ก็บอกครับ
เออ
บอกว่าให้หยุดไม่ต้องคุยละ
ให้อยู่ อืมเราก็รู้แหละ
ครับบางทีเขาโทรเข้ามาเขาก็ฮับฮับก็
อ๋อ
ก็แบบมาให้คุย
อืม เขาก็คุยตลอดแล้วพี่คิดจะเลิกกับเขาไหม
ก็ คิดเหมือนกันครับ
คิดเหมือนกัน แต่
คุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้
ค่ะ
อ่ะเบื้องต้นเดี๋ยวหลังจากนี้รักษาตัวให้หายพี่พี่คนดีผมเชื่อว่าเดี๋ยวพี่น่าคบต่อแน่เลย
ค่ะ
แต่ว่าตัวน้องพัชรีก็บอกว่าเข็ดแล้วจะไม่มีใครอีกแล้ว
ค่ะ
จะมีแค่สามีคนเดียว